สวัสดีจ้าพี่น้องมาพ้อกับช่องไทวังสะพุงเนาะจ้า วันนี้ก็พาพี่น้องลงห้วยมาเก็บเอาผักบุ้งเนาะจ้า จะผักบุ้งเขียวๆงามๆเลยจ้ะ อยู่ตามห้องร่องเนาะจ้ะ เขาเอิ้นว่าฝายหลวงเนาะจ้ะน้ำแห้งก็ ผักบุ้งก็ขึ้นมาจั่งซี้ละจ้ะพี่น้อง ก็เก็บไปเฮ็ดได้หลายเมนูเนาะจ้า ผัดก็ได้หรือว่าสิไปกินกับตำส้มบักหุ่งก็ได้จ้า มาพ้อมีแต่ยอดงามๆเนาะจ้ะพี่น้อง มื้อนั้นซื้อมากำละยี่สิบบาทก็บ่ได้งามปานนี้เนาะจ้ะ จะเก็บเอาเลยจ้าบ่ต้องได้ซื้อจ้ะพี่น้อง เป็นธรรมชาติเนาะจ้ะ อยู่ตามห้องน้ำเนาะจ้ะ แต่ยอดงามๆใหญ่ๆจ้ะ นี่ พอดีว่ามื้อนี้เอาเสียมมาพากันว่าสิมากลหน่อไม้เนาะจ้ะ แล้วหน่อไม้บ่ทันได้ใหญ่จ้ะพี่น้อง ก็เลยมาพ้อผักบุ้งก็มาเก็บผักบุ้งต่อเลยจ้า เพื่อบ่ให้เสียเวลาเนาะจ้ะพี่น้อง จ้ะยอดงามๆจั่งซี้เลยจ้า เก็บซอยกันสองคนกับแม่จ้า ก็เก็บได้ หลายๆก็ สิเอาไปแจกพี่น้องกินได้เนาะจ้ะ เราบ่ได้ซื้อเนาะจ้ะ เก็บเอาหลายๆเลยเนาะจ้าพี่น้องนี่จ้ะ ยอดงามๆจ้า ยอดอวบๆอ่อนๆอยู่เนาะจ้ะ แห้งฝนตกใส่ให้งามจ้ะพี่น้อง นี่จ้า นี่กระตาเราเอามาใส่เนาะจ้ะ ยังบ่เบิดจ้ะแม่ก็ซี้ไปเรื่อยเนาะจ้ะว่าอู้พูนนะงามเก่งว่าซั่น จะมาเบิ่งเนาะจ้ะโอ้งามคำเพิ่นว่าอีหลีเนาะจ้ะ ยอดงามๆเลยจ้า
ไม่ได้ไปหากินไกลเลยพี่น้อง อยู่โรงนี่จ้ะน้ำแห้งหลายเอาเยียมาจ้ะไปกินได้
เพิ่นว่าเพิ่นสิไปเก็บเอาผักบุ้งขาวเนาะจ้ะนี่จ้ะเพิ่นว่าผักบุ้งขาวเนาะจ้ะ
พี่น้อง เก็บได้จ้ะ
เก็บเอาต่อเนาะจ้ายอดงามไปนะเนาะจ้ะ
ยอดยังจ้ะพี่น้อง
ตอนแรกว่าสิบ่เอาหลายก็ มันก็งามไปเรื่อยจ้ะแม่ก็เก็บมาเรื่อยจ้ะพี่น้อง
เต็มตาเนี่ย
<laughs> อ่ายัดเต็มกระตาแล้วจ้า
อะไรไกลบ้านไกลตู้เย็นไกลบ้าน
ไปจ้าไปเนี่ยเดินทางกลับบ้านเนาะจ้ะ พอละจ้ะพี่น้อง ได้หลายคักจ้าอ่ะคันว่าพอก็เก็บเรื่อยแล้วจ้ะแม่นะ ไปจ้ะพี่น้องจ้ะปีนขึ้นร่องคือเก่าจ้ะ ไปจ้ากลับบ้านกันจ้ะ นี่แม่ก็ขานขึ้นเลยจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า